ดมามีความสุขคักแท้ <laughs> ป๊าดโทรศัพท์นี่ก็สมกับคนอยู่ตั่วนี่แหมสี่สิบอัปแล้วเด้อายุนี่
<laughs>
<laughs> เบิ่งลักษณะการใส่อัน
อืม
อันนี้เพิ่นนี่แหมมีแนวกันอันนี้แหม
อืม เขาซื้อให้ซ้ำต้น
เอ้ยแม่นบ่เนาะแม่นซื้อเอาเองบ่น้อ
โอ้ยข้อยจะมาจะไปรู้จักแนวจั่งซี้
เอ้าป๊าดอันนี้ก็อันนี้โอ๊ยขนาดนี้ก็รู้จักแล้วว่าอายุหลาย
โอ้ยย้านควายเหยียบย้านย้านมันเหี่ยมือย้านควายเหยียบ
ฮะ เอาอยู่บ้านเลี้ยงควายติ
งานเดินเงินดีบ่จักติ
มาจั่งซี้บ่คิดฮอดควายติ
คิดฮอดอยู่นี่เฮ็ดจั่งเฮ็ดจั่งใด
โทรไปหาควายติล่ะ
โทรเบิ่งแล้วมันฟังเสียงมันบ่แม่นแหมข้อยโทรไปมันละห้วยๆอยู่
<laughs>
<laughs>
บอกมันบ่บอกมันบ่ว่ามาจักมื้อ
บอกมันแล้วว่ามาไปจักสามสี่มื้อกันเด้อห่วยว่าจั่งซั้น
<laughs> คันเมียก็บ่ยากดอกปลอบใจมันซื้อหมากกะแลงไปฝาก
โอ้ยข้อยบ่ได้สีเด้อ
<laughs> ว้าย
ฮะ